มิไรหัวหน้าชมรม pseudoscience หรือวิทยาศาสตร์เทียม เธอคนนี้ก็คือบุคคลที่เป็นโจทย์กับซึคาสกิริโอโดยตรง โดยเจ้าตัวบอกว่าริโอนั้นเป็นคนที่ยุบชมรมของเธอไป แต่ริโอนั้นกลับจำไม่ได้ว่ามันเป็นแบบนั้น ถึงขั้นเจ้าตัวต้องถามเลยว่าโครงการที่เสนอมามันมีอะไรบ้างล่ะ ซึ่งโครงการที่เธอทำนั้นมันมีตั้งแต่พลังไทแองเกิลยันสร้อยคอเจอร์มาเนียม พอมาถึงตรงนี้ริโอก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมตอนนั้นเธอถึงตัดสินใจแบบนั้น นั่นก็เพราะชมรมของพวกมิไรนั้นมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับวิทยาศาสตร์เลย แถมยังมีการดำเนินการแบบมิจฉาชีพอีกด้วย เอาเข้าจริงการตัดสินใจของเธอนั้นก็ตัดสินใจได้ถูก เพราะมันมีผู้เสียหายคนหนึ่งและเธอคนนั้นก็คือเฮรัญญิกของคณะกรรมการแผนงาน ซึ่งถ้ารุ่นพี่ของพวกเธอรู้ว่านักต้มตุ๋นคนนั้นเป็นใคร รับรองได้ว่าแก๊งโม่หลากสีไม่ยอมปล่อยเธอเอาไว้อย่างแน่นอน